สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน กลับมาพบกับผมอีกครั้งในรายการเจาะลึกสถานการณ์โลกที่กำลังเดือดระอุ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสมรภูมิที่หลายคนอาจมองข้าม แต่กลับมีนัยยะสำคัญระดับโลกอย่างคาดไม่ถึง นั่นคือชายแดนไทยกัมพูชา วันนี้เราไม่ได้มาแค่เล่าข่าว แต่เราจะมาเปิดโปงปฏิบัติการลับที่กำลังสั่นสะเทือนภูมิภาค และอาจเปลี่ยนโฉมหน้าของการต่อสู้กับอาชญากรรมข้ามชาติไปตลอดกาล นี่ไม่ใช่แค่เรื่องราวของประเทศสองประเทศ แต่มันคือการประกาศสงครามกับเครือข่ายความชั่วร้ายที่กัดกินสังคมโลกมาร่วมทศวรรษ เครือข่ายที่ซ่อนตัวภายใต้เงามืดของบ่อนคาสิโน และตึกระฟ้าที่ดูเหมือนเป็นธุรกิจถูกกฎหมาย วันนี้เราจะมาพูดถึงปฏิบัติการที่สื่อตะวันตกเรียกขานว่า ปฏิบัติการปล่อยเปรต ชื่อที่ฟังดูดุดัน แต่สะท้อนความจริงอันน่าสยดสยองเบื้องหลังศูนย์กลางอาชญากรรมไซเบอร์ข้ามชาติ ที่ซึ่งผู้คนถูกหลอกลวง ทรมาน และถูกบังคับให้ก่ออาชญากรรม ความวินาศสันตโรของบ่อนการพนันและอาณาจักรสแกมเมอร์ของฮุนเซนกำลังจะมาเยือนอย่างเต็มรูปแบบ โดยอำนาจทำลายล้างที่โลกตะวันตกเองก็ยังต้องจับตา และมันไม่ใช่แค่การปะทะตามแนวชายแดนทั่วไปอีกต่อไป แต่เป็นงานใหญ่ระดับโลกที่นานาชาติกำลังจับตาดูอย่างไม่กระพริบตา เพราะมันหมายถึงการตัดสินชะตาชีวิตของผู้คนนับล้าน ที่ตกเป็นเหยื่อของการหลอกลวงข้ามชาติ ล่าสุดนี้แม้แต่สภาพยุโรปก็ยังต้องจัดหาภาพถ่ายดาวเทียมความละเอียดสูงระดับสุดยอด ลงมาเพื่อตรวจสอบสถานการณ์การหยุดยิงที่เปราะบางระหว่างไทยกับกัมพูชา การกระทำนี้ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนัก และยืนยันถึงความสำคัญและผลกระทบของสถานการณ์นี้ที่แผ่ขยายไปไกลเกินขอบเขตของอาเซียน ซึ่งถือเป็นการบ่งชี้อย่างชัดเจนว่า ประชาคมโลกเริ่มตระหนักถึงภัยคุกคามที่เกิดจากอาณาจักรสแกมเมอร์เหล่านี้ อัปเดตสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนไทยกัมพูชายังคงเต็มไปด้วยพื้นที่สีแดงถึง สี่ จุด ที่ยังคงมีการปะทะกันอย่างดุเดือด ไม่ใช่แค่การยิงปืนเล็กๆ น้อยๆ แต่เป็นการระดมยิงที่แสดงถึงความมุ่งมั่นอันแข็งกร้าวของอีกฝ่าย ที่พยายามจะรักษาฐานที่มั่นอาชญากรรมของตนเอาไว้ เราได้รับรายงานที่น่าตกใจว่าฝ่ายกัมพูชาได้ระดมยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด หรือที่รู้จักกันในชื่อแกรด ซึ่งเป็นระบบจรวดหลายลำกล้องแบบเคลื่อนที่ ที่มีอำนาจทำลายล้างสูงและครอบคลุมพื้นที่กว้างขวาง เข้าใส่ประเทศไทยมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ นัด นี่คืออาวุธสงครามร้ายแรงที่สามารถสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างให้กับโครงสร้างพื้นฐาน และฆ่าชีวิตผู้คนจำนวนมาก บ่งบอกถึงระดับความรุนแรงของการปะทะที่ไม่ธรรมดาและมิอาจยอมรับได้ ในขณะเดียวกัน กองทัพเรือไทยก็ได้ยกระดับมาตรการความปลอดภัยและความเข้มงวดในพื้นที่อาณาเขตทางทะเลถึง สิบสอง ไมล์ ซึ่งเป็นก้าวสำคัญและเชิงรุกในการสกัดกั้นเส้นทางการสนับสนุน และลำเลียงเสบียงของอีกฝ่าย ทั้งน้ำมัน เชื้อเพลิง อาวุธ หรือแม้กระทั่งกำลังพลที่อาจถูกส่งมาเสริมแนวรบ รายละเอียดทั้งหมดนี้มีความซับซ้อนและมีนัยยะเชิงกลยุทธ์ที่เราต้องทำความเข้าใจอย่างถ่องแท้ เพราะทุกการเคลื่อนไหวทุกการตัดสินใจในสมรภูมินี้ล้วนส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของชาติ และความปลอดภัยของประชาชนของเราทุกคน และก่อนที่เราจะเจาะลึกเข้าไปในทุกมิติของเรื่องราวอันน่าตื่นเต้น น่าเป็นห่วง และเต็มไปด้วยการพลิกผันนี้ ผมขอเชิญชวนท่านผู้ชมทุกท่านอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดติดตามช่องของเราเอาไว้นะครับ เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดข่าวสารสำคัญและบทวิเคราะห์เจาะลึกทุกแง่มุมที่เรานำเสนอทันทีที่มีการอัปเดต เพราะสถานการณ์โลกในปัจจุบันเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วเกินกว่าที่เราจะคาดเดาได้ และการมีข้อมูลที่ถูกต้องและรวดเร็วคือเกราะป้องกันที่ดีที่สุดของเราทุกคน สถานการณ์ยังคงตรึงเครียดอยู่ท่านผู้ชมครับ ไม่เพียงแค่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาเท่านั้นนะครับ แต่ในระดับมหภาค โลกกำลังเผชิญหน้ากับการปะทุของความขัดแย้งที่ดูเหมือนจะไร้จุดสิ้นสุด ทั้งฝั่งของสหรัฐอเมริกากับจีนก็ยังคงปะทุกันอย่างต่อเนื่องในหลายมิติ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจ เทคโนโลยี การค้า หรือแม้จะเรื่องของการทหารในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ซึ่งเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญที่ทั้งสองมหาอำนาจต่างทำการช่วงชิงความได้เปรียบ ต้องบอกว่าไม่มีใครยอมใครกันเลยทีเดียวในสมรภูมิแห่งอำนาจนี้ ที่อาจนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงระเบียบโลกในอนาคตอันไกล ทั้งฝั่งของสหรัฐเอง ล่าสุดนี้นะครับ จากสื่อใหญ่อย่างรอยเตอร์สได้ออกมายืนยันว่ามีการขายอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ล้ำสมัยให้กับไต้หวัน ซึ่งเป็นประเด็นที่อ่อนไหวอย่างยิ่ง และสร้างความไม่พอใจให้กับจีนอย่างมาก ซึ่งจีนมองว่าเป็นการแทรกแซงกิจการภายในและละเมิดหลักการจีนเดียว งานนี้จีนจะอยู่เฉยได้อย่างไร
โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่ล่าสุดจีนได้แสดงความจำนงที่จะเข้ามาเป็นทูตไกล่เกลี่ยระหว่างไทยกับกัมพูชา ซึ่งการขายอาวุธให้กับไต้หวันในจังหวะนี้ ดูเหมือนจะเป็นการตอบโต้กันทันควันในสมรภูมิการเมืองระหว่างประเทศ ที่แสดงให้เห็นถึงความซับซ้อนของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ และการเล่นเกมอำนาจที่แต่ละฝ่ายต่างพยายามชิงความได้เปรียบ แต่สิ่งที่เราจะโฟกัสเป็นพิเศษในวันนี้ คือท่าทีที่ไม่เคยมีมาก่อนของสื่อโลกที่มีต่อประเทศไทย ไปดูสื่อที่เกี่ยวข้องกับไทยของเรากันหน่อยท่านผู้ชมครับ ล่าสุดนี้สื่อโลกออกมาชื่นชมไทยของเราอย่างเป็นทางการ สื่อใหญ่อย่าง The Wall Street Journal ซึ่งเป็นสื่อเศรษฐกิจและการเมืองชั้นนำของโลก ได้ออกมาพูดถึงข่าวแนวชายแดนไทยกัมพูชา ไม่ได้มีเพียงแค่มิติทางทหารในการสู้รบตามแนวชายแดนตามที่เราเข้าใจกันแต่เพียงเท่านั้น ไม่ใช่แค่การปะทะกันเพื่อปกป้องอธิปไตยตามปกติ แต่มีมิติที่ลึกซึ้งกว่านั้นมาก แต่ยังมีการปฏิบัติการทำลายในเครือข่ายของ Scam Army หรือกองทัพสแกมเมอร์ระดับโลกอีกด้วย สื่อโลกเขาชื่นชมเรานะครับ ในเรื่องของการทำลายฐานสแกมเมอร์ของกัมพูชา ซึ่งไม่ใช่แค่เรื่องเล็กๆ น้อยๆ แต่มันคือการต่อสู้กับอาชญากรรมข้ามชาติที่สร้างความเสียหายมหาศาลให้กับผู้คนทั่วโลก ทั้งในด้านทรัพย์สิน สุขภาพจิต และความปลอดภัย รายงานข่าวระบุชัดว่ากองทัพไทยได้ปฏิบัติการโจมตีทางอากาศและภาคพื้นดินอย่างเด็ดขาดและแม่นยำ เข้าใส่อาคารคาสิโนและโรงแรมขนาดใหญ่หลายแห่งที่ถูกดัดแปลงเป็นฐานปฏิบัติการของเครือข่ายสแกมเมอร์ข้ามชาติเหล่านี้ ซึ่งซับซ้อนและมีโครงสร้างองค์กรที่แข็งแกร่งราวกับกองทัพจริง ๆ เครือข่ายเหล่านี้มีรูปแบบการหลอกลวงที่หลากหลายและซับซ้อน ตั้งแต่ Romance Scams ที่หลอกลวงให้เหยื่อตกหลุมรัก Investment Scams ที่สัญญาผลตอบแทนสูงเกินจริง ไปจนถึง Call Center Scams ที่ข่มขู่หรืออ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ หลอกลวงเหยื่อจำนวนมาก รวมถึงพลเมืองสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นประเด็นที่สหรัฐให้ความสำคัญอย่างยิ่ง และเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของพลเมืองตนเอง นี่คือเหตุผลว่าทำไมการปฏิบัติการของไทยจึงได้รับความสนใจ และการสนับสนุนจากสื่อตะวันตกเป็นพิเศษ เพราะมันสอดคล้องกับนโยบายในการปราบปรามอาชญากรรมไซเบอร์ของพวกเขา ในวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา กองทัพไทยได้ทำลายเป้าหมายลักษณะนี้ไปแล้วไม่น้อยกว่า หก แห่ง นี่คือความคืบหน้าที่สำคัญในการปราบปรามเครือข่ายเหล่านี้ และเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่าประเทศไทยจะไม่ยอมเป็นฐานที่มั่นของอาชญากรรมข้ามชาติ สิ่งสำคัญคือในจำนวนเป้าหมายที่ถูกทำลายนั้น มีอย่างน้อย สอง อาคารหลักคือรีสอร์ทและโรงแรมคาสิโน ซึ่งถูกสหรัฐอเมริกาคว่ำบาตรทางการเงิน และยึดทรัพย์เจ้าของบ่อนไปก่อนหน้านั้นแล้ว นี่แสดงให้เห็นถึงการทำงานร่วมกันโดยอ้อมระหว่างไทยและสหรัฐ ในการต่อสู้กับอาชญากรรมข้ามชาติ เป็นการผนึกกำลังกันในรูปแบบที่ซับซ้อนและมีประสิทธิภาพสูง และจากนี้ยังมีการพัวพันเกี่ยวกับธุรกิจสแกมเมอร์ที่หลอกลวงชาวอเมริกันมาอย่างยาวนาน สร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจ และความทุกข์ทรมานทางจิตใจให้กับพลเมืองสหรัฐนับไม่ถ้วน ซึ่งเป็นภัยคุกคามที่ต้องถูกกำจัดอย่างเด็ดขาดและถอนรากถอนโคน เพื่อคืนความสงบสุขให้กับสังคมโลก นี่จึงอธิบายได้ว่าเหตุผลใดหลายประเทศ แม้จะเรียกร้องให้หยุดยิงตามหลักการของการรักษาสันติภาพ แต่ก็ยังไม่มีการดำเนินการใดที่เป็นรูปธรรมเพื่อกดดันหรือลงโทษประเทศไทยอย่างจริงจัง รวมถึงท่าทีของสหรัฐอเมริกาที่ดูเหมือนปรามตามมารยาทในฐานะของผู้สนับสนุนสันติภาพ ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว สิ่งที่รัฐบาลและกองทัพไทยกำลังทำอยู่ ไม่ใช่การขยายสงครามตามแนวชายแดนที่หลายคนเข้าใจผิด หรือเป็นเพียงแค่การตอบโต้ทางการทหารปกติ แต่เป็นปฏิบัติการที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นมาก นี่คือการตัดรากถอนโคนอาชญากรรมข้ามชาติระดับโลก เป็นการผ่าตัดเนื้อร้ายที่กัดกินสังคมดิจิทัล และเป็นการช่วยปกป้องประชาชนทั่วโลกจากเครือข่ายโจรสแกมเมอร์ที่ไร้ความปราณี ซึ่งเป็นภัยคุกคามรูปแบบใหม่ที่ทำลายเศรษฐกิจและความมั่นคงของประเทศต่างๆทั่วโลก ท่านผู้ชมครับ สื่อของสหรัฐอเมริกาอย่าง The Wall Street Journal ได้ออกมาพูดถึงกองทัพไทยของเราแบบนี้ นี่เป็นอีกมุมหนึ่งที่ไม่ค่อยมีการพูดถึงกันมากนักในกระแสข่าวหลัก ซึ่งส่วนใหญ่จะเน้นไปที่การปะทะตามแนวรบและสถานการณ์ทางการทหารปกติ เราก็พูดกันตามแนวรบว่าเราเองมีการอัปเดตสถานการณ์กันอย่างไร มีความคืบหน้าแค่ไหน มีความสูญเสียอะไรบ้าง แต่จริง ๆ แล้วอีกมิติหนึ่งที่ทางฝั่งของโลกเขาเห็นนี่ก็คือ ประเทศไทยกำลังปฏิบัติหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น คือการปกป้องโลกอยู่นั่นเอง ท่านผู้ชมครับ นี่คือความสุดยอดของกองทัพไทยของเรา ที่ไม่ได้เพียงแค่ปกป้องอธิปไตยของชาติ และผืนแผ่นดินอันศักดิ์สิทธิ์ แต่ยังเป็นส่วนหนึ่งของการต่อสู้ระดับโลก เพื่อความยุติธรรม ความปลอดภัย และความสงบสุขของทุกคนบนโลกดิจิทัลใบนี้ ซึ่งเป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่และน่ายกย่องอย่างแท้จริงแหม
และยังเหลืออีกหนึ่งที่ที่สำคัญและเป็นรังใหญ่จริงๆของเครือข่ายอาชญากรรมของกัมพูชาเลย ก็คือปอยเปตท่านผู้ชมครับ ปอยเปตไม่ได้เป็นแค่เมืองชายแดนธรรมดา แต่เป็นศูนย์กลางของบ่อนคาสิโนและธุรกิจผิดกฎหมายที่เชื่อมโยงกับเครือข่ายสแกมเมอร์ข้ามชาติมากมายหลายเครือข่าย เป็นเมืองที่เต็มไปด้วยตึกสูงระฟ้าและแสงสีที่ซ่อนเร้นความมืดมิดของการหลอกลวง ล่าสุดนี้มีความเคลื่อนไหวทางปอยเปตที่น่าจับตาอย่างยิ่ง ซึ่งบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่กำลังจะมาถึง ชาวบ้านในพื้นที่ซึ่งเป็นผู้ที่อาศัยอยู่ในเงาของอาชญากรรมมานานหลายปี ได้เริ่มออกมาชี้เป้าแล้วว่ากองกำลังของกัมพูชาได้เข้าไปประจำการบนตึกสูงหลายแห่งตามแหล่งสแกมเมอร์และคาสิโนต่างๆที่ปอยเปตในตอนนี้ พวกเขาใช้ตึกเหล่านี้เป็นจุดสังเกตการณ์และฐานที่มั่น ซึ่งแสดงให้เห็นถึงการเตรียมพร้อมรับมือ และการเสริมกำลังป้องกันอย่างชัดเจน เพื่อปกป้องสินทรัพย์ และเครือข่ายอาชญากรรมของตนเอง และล่าสุดตามรายงานที่ผ่านมา มีการทิ้งระเบิดบนเส้นทางสารยายเมา ซึ่งเป็นเส้นทางยุทธศาสตร์สำคัญที่ใช้ในการลำเลียงเสบียงและกำลังพล ห่างจากปอยเปตเพียง สองถึงสาม กิโลเมตรเท่านั้น การทิ้งระเบิดในจุดยุทธศาสตร์นี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่การโจมตีธรรมดา แต่เป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่าการทำลายล้างครั้งใหญ่กำลังจะมาถึง เป็นการตัดเส้นทางหลบหนีและเส้นทางการสนับสนุนทำให้ปอยเปตถูกโดดเดี่ยวและอ่อนแอลง
ที่มีรัศมีการทำลายล้างสูง การกระทำนี้แสดงให้เห็นถึงความพยายามที่จะยึดพื้นที่คืนด้วยการระดมยิงอย่างหนัก เพื่อกดดันกำลังพลของเรา ฝ่ายเราได้ทำการยิงตอบโต้ด้วยปืนเล็ก และปืนใหญ่ขนาดต่างๆ อย่างต่อเนื่อง เพื่อยิงต่อต้านปืนใหญ่ของฝ่ายกัมพูชา และรักษาแนวป้องกันไว้ ซึ่งเป็นการปะทะที่ดุเดือดและไม่ยอมกัน พื้นที่ผามอยแดง ห้วยตามาเลีย พื้นที่นี้มีการปะทะเป็นระยะด้วยความรุนแรง และยุทธวิธีที่ซับซ้อน ฝ่ายกัมพูชาใช้ปืนเล็กยาว เช่น เอ เค สี่สิบเจ็ด หรือไทย ห้าสิบหก เครื่องยิงลูกระเบิด รถถังรุ่น ที ห้าสิบห้า หรือ ที หกสิบสอง ที่ได้รับการปรับปรุง โดรนทิ้งระเบิด ซึ่งสามารถปล่อยระเบิดขนาดเล็กได้อย่างแม่นยำ และโดรนพลีชีพ เอฟ พี วี ที่ถูกบังคับด้วยรีโมทคอนโทรลเพื่อโจมตีเป้าหมายโดยตรง โจมตีกำลังฝ่ายเราอย่างไม่หยุดยั้ง ซึ่งเป็นภัยคุกคามที่หลากหลายและอันตรายยิ่ง ฝ่ายเราได้ใช้เครื่องยิงลูกระเบิดและปืนใหญ่ ยิงทำลายเป้าหมาย และปฏิบัติตามแผนที่วางไว้อย่างต่อเนื่อง แสดงให้เห็นถึงขีดความสามารถในการรับมือกับภัยคุกคามที่หลากหลาย พื้นที่ภูมิมะเขือ ช่องโดนอ่าว พรานยาว พรานหินแปดก้อน พื้นที่เหล่านี้มีการปะทะกันอย่างหนาแน่นตลอดทั้งวัน ฝ่ายกัมพูชาพยายามเข้าตี เพื่อยึดคืนพื้นที่อย่างดุเดือดและไม่ลดละ มีการใช้โดรนทิ้งระเบิดและโดรนพลีชีพ เอฟ พี วี ต่อกำลังฝ่ายเรา ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ถูกนำมาใช้ในการรบอย่างเข้มข้น และมีประสิทธิภาพสูง ซึ่งต้องอาศัยการตอบโต้ที่รวดเร็วและแม่นยำ โชคดีที่กำลังพลฝ่ายเรายังคงปลอดภัย และสามารถตั้งรับการโจมตีได้ทุกรูปแบบ แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่ง และขวัญกำลังใจของทหารหาญของเราในแนวหน้า พื้นที่ช่องคลักขมุม ฝ่ายเราได้ทำการยึดครองพื้นที่ได้เพิ่มเติม และกำลังปฏิบัติตามแผนอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นการขยายเขตอิทธิพล และสร้างความได้เปรียบทางยุทธศาสตร์ ปัจจุบันอยู่ระหว่างการจัดระเบียบพื้นที่ใหม่ ซึ่งรวมถึงการวางกำลัง การสร้างฐานที่มั่น และการเตรียมพร้อมรับมือกับการโจมตีตอบโต้ นี่คืออีกหนึ่งความคืบหน้าที่สำคัญ ที่แสดงให้เห็นถึงศักยภาพและความพร้อมของกองทัพไทย ในการขยายการควบคุม และรักษาความปลอดภัยของพื้นที่ ตลอดจนสร้างความมั่นคงในระยะยาว พื้นที่ช่องกลาง ตาเหมือน ตาควาย บริเวณเนิน สามสิบ ห้าสิบ พื้นที่นี้มีการรบปะทะกันอย่างต่อเนื่องด้วยความดุเดือดและเข้มข้นตลอดทั้งคืนและวัน ฝ่ายเราได้ระดมยิงอย่างหนักด้วยอาวุธยุทโธปกรณ์ที่มีประสิทธิภาพสูง ทั้งปืนใหญ่ ปืนครก และอาวุธประจำกาย ทำให้กำลังพลที่เพิ่มเติมเข้ามากว่า หนึ่งร้อยหกสิบ นายของฝ่ายกัมพูชา ไม่สามารถเข้าพื้นที่ได้ตามแผนที่วางไว้ ซึ่งเป็นการทำลายแผนการเสริมกำลังของฝ่ายตรงข้ามได้อย่างสิ้นเชิง และสร้างความได้เปรียบให้กับเราอย่างมาก ในส่วนของกำลังพลที่ประจำการอยู่เดิมของฝ่ายกัมพูชานั้น มีรายงานว่ามีความอ่อนล้าอย่างหนักจากการสู้รบที่ยืดเยื้อ ขาดแคลนน้ำอาหารและเสบียงที่จำเป็นต่อการดำรงชีพ และอาจไม่สามารถต้านทานการโจมตีต่อไปได้อีก ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงสำหรับพวกเขา และบ่งชี้ถึงความล้มเหลวในการส่งกำลังบำรุง ศูนย์ปฏิบัติการของเราได้ขอให้หน่วยเหนือยิงสนับสนุนในทันที เพื่อเสริมกำลังและรักษาความได้เปรียบทางยุทธวิธี และป้องกันการรุกคืบของอีกฝ่าย ซึ่งเป็นการตัดสินใจที่รวดเร็วและสำคัญ และในบางจุดได้มีการสั่งการให้กำลังพลของฝ่ายกัมพูชาถอนตัวไปด้านล่าง ซึ่งทำให้การต่อต้านฝ่ายเราในห้วงเวลานั้นเบาบางลงอย่างเห็นได้ชัด นี่เป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าฝ่ายกัมพูชากำลังประสบปัญหาในการรักษาแนวรบไว้ และกำลังพิจารณาการถอยร่น หน่วยรถถังของกัมพูชามีการสั่งการว่าห้ามเคลื่อนย้ายหากไม่มีคำสั่ง ซึ่งอาจบ่งชี้ว่าฝ่ายกัมพูชาต้องการใช้รถถังเหล่านี้ เพื่อยิงสกัดกั้นในภารกิจคุ้มครองกำลังที่กำลังถอนตัวออกจากพื้นที่ เป็นการใช้รถถังเป็นแนวป้องกันสุดท้าย เพื่อป้องกันการสูญเสียที่มากขึ้น เรื่องสำคัญอื่น ๆ ที่เกี่ยวกับเงินสีเทา หน่วยเฉพาะกิจที่ สาม กองกำลังสุรนารี ร่วมกับสถานีตำรวจภูธรภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษได้ปิดล้อมตรวจค้นชุมชนบริเวณพื้นที่ตลาดเมืองใหม่ช่องสงำเนื่องจากมีคำสั่งของอำเภอภูสิงห์ให้ประชาชนอพยพออกจากพื้นที่ไปยังศูนย์พักพิงชั่วคราวเพื่อความปลอดภัยจากสถานการณ์การปะทะ แต่ยังคงมีประชาชนพักอาศัยอยู่บริเวณชุมชนตลาดเมืองใหม่ช่องสงำและคาดว่าจะมีประชาชนชาวกัมพูชาอาศัยอยู่ด้วย ซึ่งอาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับเครือข่ายเงินสีเทา จึงได้ร่วมกันเข้าตรวจค้นโกดังสินค้าตำบลไพรพัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษผลจากการตรวจค้นพบชายสัญชาติไทยกับภรรยาสัญชาติกัมพูชาเป็นเจ้าของ และที่น่าตกใจคือ พบเงินสดจำนวน สิบเอ็ดล้านสามหมื่นหนึ่งพัน บาทเศษ และทองรูปพรรณ สามสิบสาม รายการ ซึ่งเป็นจำนวนที่มหาศาลและน่าสงสัยอย่างยิ่ง โดยเจ้าตัวอ้างว่าเป็นเงินที่ได้มาจากการค้าขายสินค้าในพื้นที่ตลาดเมืองใหม่ช่องสงำแต่ด้วยจำนวนเงินและทองรูปพรรณที่มหาศาลนี้ทำให้เจ้าพนักงานได้ทำการอายัดเงินเพื่อตรวจสอบ และให้เจ้าตัวนำหลักฐานการค้าขายมาแสดงต่อเจ้าหน้าที่ เพื่อพิสูจน์ที่มาของทรัพย์สิน นี่คือการปราบปรามเงินสีเทาที่สำคัญอีกหนึ่งจุด ที่แสดงให้เห็นว่าเงินเหล่านี้ยังคงไหลเวียนอยู่ในระบบ และเป็นเชื้อเพลิงที่หล่อเลี้ยงอาชญากรรมข้ามชาติเหล่านี้ และเพื่อความปลอดภัยของกำลังพล และเพื่อไม่ให้ข้อมูลด้านยุทธการรั่วไหล ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อภารกิจ และความปลอดภัยของทหารหาญในแนวหน้า ขอแจ้งเตือนประชาชนและทหารทุกนาย
งดการไลฟ์สด งดโพสต์ และงดแชร์ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติการทางทหาร ถึงแม้สถานการณ์ในพื้นที่การรบ ทั้งเป็นภาพ คลิปวิดีโอ บทสนทนา หรือข้อมูลอื่น ๆ ที่ยังไม่ผ่านการกลั่นกรองจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และได้รับอนุญาตอย่างเป็นทางการ การปฏิบัติตามมาตรการนี้ คือการป้องกันชีวิตของเพื่อนทหารในแนวหน้า ซึ่งกำลังเสียสละปกป้องประเทศชาติ และรักษาความได้เปรียบทางยุทธศาสตร์ของชาติ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในการทำสงครามสมัยใหม่ นี่คือสิ่งที่เราทุกคนต้องร่วมมือกัน เพื่อความปลอดภัยของประเทศและเพื่อนร่วมชาติ ไม่ใช่แค่หน้าที่ของทหาร แต่เป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคนที่จะต้องร่วมกันรักษาความลับทางราชการ และข้อมูลที่ละเอียดอ่อน ขอบคุณครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ เป็นรายงานของศูนย์ปฏิบัติการของกองทัพภาคที่ สอง ประจำวันที่ สิบแปด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสองนาฬิกา ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงอย่างยิ่ง การปะทะในรูปแบบนี้ของฝ่ายกัมพูชา คือความพยายามที่จะยื้อเวลาอย่างชัดเจน เพื่อรอการเสริมกำลัง หรือเพื่อแสวงหาโอกาสในการโจมตีสวนกลับ ซึ่งเป็นยุทธวิธีที่อันตราย และเราต้องไม่ประมาท ยิ่งพวกเขาสามารถดึงเวลาได้มากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งมีความเสียหายมากขึ้นเท่านั้น โดยเฉพาะในหลาย ๆ จุด ถ้าไม่ได้ลงมืออย่างหนักหน่วงและเด็ดขาด ผมเชื่อว่าประชาชนตามแนวชายแดนก็ยังคงไม่ปลอดภัย และอาจตกเป็นเหยื่อของการโจมตีที่คาดไม่ถึง ตราบใดที่ทหารของเรายังไม่สามารถผลักดันทหารกัมพูชาเข้าไปในเขตพื้นที่ของกัมพูชาได้อย่างแท้จริงและถาวร เพื่อสร้างเขตปลอดอิทธิพลที่ปลอดภัย อย่างที่นายทหารระดับสูงหลายท่าน และอดีตทหารผู้มากประสบการณ์หลายท่าน ได้ออกมาเสนอแนะอย่างตรงไปตรงมาว่า ควรจะบุกดันเข้าไปอีกสัก สิบ กิโลเมตร หรือ ยี่สิบ กิโลเมตรจากแนวชายแดน เพื่อป้องกันการยิงโจมตีจากอีกฝ่ายเข้ามาที่ประชาชนของเรา และฐานที่มั่นสำคัญ การหยุดอยู่แค่ตามแนวชายแดนตามแผนที่มาตราส่วนหนึ่งต่อ ห้าหมื่น นั้น เชื่อว่าจะไม่สามารถยุติศึกในครั้งนี้ได้ง่ายๆ เพราะมันไม่สามารถที่จะผลักดันกัมพูชาได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน หากเราต้องการที่จะผลักดันกัมพูชาได้อย่างจริงจัง และสร้างความมั่นคงที่แท้จริง จะต้องรุกคืบเข้าไปในแผ่นดินกัมพูชาสัก สิบ กิโลเมตร หรือ ยี่สิบ กิโลเมตร เพื่อสร้างแนวป้องกันที่แข็งแกร่ง และลดทอนขีดความสามารถในการโจมตีระยะไกลของฝ่ายตรงข้าม มันถึงจะสามารถกำราบฝ่ายกัมพูชาได้อย่างเบ็ดเสร็จ และสร้างความสงบสุขที่ยั่งยืนได้ให้กับประชาชนทั้งสองฝ่าย ซึ่งเรื่องนี้ไม่ใช่เพียงแค่ความคิดเห็นของผมแต่เพียงฝ่ายเดียว แต่เป็นสิ่งที่นายทหารและอดีตทหารผู้เชี่ยวชาญหลายท่านก็พูดไปในทิศทางเดียวกัน ซึ่งเป็นการสะท้อนถึงมุมมองเชิงยุทธศาสตร์ที่จำเป็นต้องพิจารณาอย่างจริงจัง และในขณะที่เรากำลังถกเถียงถึงแนวทางบนบก กองทัพเรือกลับได้เริ่มดำเนินการไปแล้วท่านผู้ชมครับ ในการขยายอาณาเขตการควบคุมทางทะเลออกไปอีก สิบสอง ไมล์ทะเล ซึ่งเป็นก้าวสำคัญ และเป็นการชิงความได้เปรียบทางยุทธศาสตร์ที่อาจเปลี่ยนเกมในสมรภูมิโดยรวม ซึ่งเรื่องนี้คุณวัฒนานานุ่วมนักข่าวอาวุโสฝ่ายการทหารที่เราคุ้นเคยกันดี ได้ออกมาเปิดเผยคลิปวิดีโอคำชี้แจงจากบุคคลสำคัญ ของพลเรือเอกธาดาวุฒิ ธาพิทักษ์กุล เสนาธิการทหารเรือครับ ที่ได้ออกมาชี้แจงล่าสุดว่ามีการประกาศเข้มงวดในพื้นที่ทะเลอาณาเขต สิบสอง ไมล์ทะเล ซึ่งเป็นมาตรการที่สำคัญ และมีผลกระทบอย่างกว้างขวาง โดยมีเป้าหมายหลักในการสกัดกั้นการลำเลียงยุทโธปกรณ์และสิ่งของจำเป็นที่อาจไปเสริมสร้างศักยภาพทางทหารให้กับฝ่ายกัมพูชา ผมขออนุญาตพี่เล็กวัฒนานานุ่วมนะครับ ใช้คลิปวิดีโอเพื่อความเข้าใจของประชาชน ที่จะได้รับทราบข่าวสารจากทางตรงครับ ซึ่งเป็นข้อมูลที่น่าเชื่อถือและสำคัญอย่างยิ่ง
คลิปสตาร์ทพลเรือเอกธาดาวุฒิ ธาพิทักษ์กุล ก็ได้ดำเนินการไปแล้วนะครับในพื้นที่จันทบุรีและตราด ซึ่งเป็น สอง จังหวัดชายทะเลที่สำคัญ และในขณะเดียวกันเนี่ยวันนี้ในการประชุมสภากลาโหม ซึ่งอยู่ในอำนาจของกระทรวงกลาโหมนะฮะจะประกาศเขตพื้นที่ควบคุมเพิ่มเติมในจังหวัดชายทะเล นอกเหนือจากจันทบุรีและตราด เพื่อให้เราสามารถที่จะกักสินค้า หรือควบคุมสินค้ายุทธวิธีที่จะประกาศในวันนี้เช่นกัน ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ ซึ่งเป็นการเพิ่มขอบเขตการควบคุมอย่างรอบด้าน นักข่าว ก็จะมีประจวบ
จับตาดูกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับ ความวินาศสันตโรของปอยเปตกำลังจะมาถึงแล้ว ซึ่งเป็นการยุติยุคสมัยแห่งอาชญากรรมที่เฟื่องฟูในเมืองนี้ มีการตัดเส้นทางลำเลียงและการสนับสนุนไปแล้วในตอนนี้ทำให้ปอยเปตเป็นเหมือนเกาะที่กำลังจมลง และนี่แหละครับ ปอยเปตเริ่มจะเข้าสู่สภาวะวินาศสันตโรกันแล้วจริง ๆ เป็นการนับถอยหลังสู่การล่มสลายของอาณาจักรสแกมเมอร์ จับตาดูกันต่อครับว่าฉากสุดท้ายจะจบลงอย่างไร และตามรายงานของข่าวกรองที่เราได้รับ ซึ่งเป็นข้อมูลที่น่าเชื่อถืออย่างยิ่ง ทุนสีเทาทางฝั่งของกัมพูชา ได้มีการจ้างทหารรับจ้างจำนวนมากเข้ามา อารักขาฐานสแกมเมอร์ของตนเองอย่างลับๆ ทหารรับจ้างเหล่านี้ไม่ใช่แค่คนธรรมดา แต่เป็นกลุ่มที่มีประสบการณ์ในการรบ มีอาวุธยุทโธปกรณ์ครบมือ และมีความเชี่ยวชาญในการป้องกันฐานที่มั่น และปฏิบัติการรบกองโจร การกระทำนี้ยืนยันอย่างชัดเจนว่า ทุนสีเทาเหล่านั้นยังคงสนับสนุนกองทัพกัมพูชา ในการสู้รบและปกป้องธุรกิจผิดกฎหมายของตนเองอย่างไม่ลดละ โดยไม่คำนึงถึงชีวิตของผู้คน และผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ นี่ก็คือหลักฐานที่ชัดเจนมากว่า ทุนสีเทาได้จ้างทหารรับจ้างเข้ามาสู้รบ เพื่อต่อต้านและรักษาฐานสแกมเมอร์ของเขมรเอาไว้ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความพยายามที่จะยืดเยื้อสถานการณ์ออกไปให้ยาวนานที่สุดเท่าที่จะทำได้ นี่คืออีกเรื่องหนึ่งที่เราจะต้องตามกันต่ออย่างใกล้ชิด เพราะมันคือการต่อสู้กับเครือข่ายที่ซับซ้อน และมีอำนาจมหาศาล ทั้งในด้านการเงินกำลังพล และอิทธิพลทางเศรษฐกิจและการเมือง ไปดูรายงานของกองทัพบกท่านผู้ชมครับ ที่ออกมาแถลงการล่าสุดเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งเป็นข้อมูลที่อัปเดตและมีความสำคัญอย่างยิ่ง ต่อความเข้าใจในสถานการณ์ปัจจุบัน ซึ่งตอนนี้ยังพบว่ามี สี่ พื้นที่ที่เป็นจุดสีแดง ซึ่งยังคงมีการปะทะและสถานการณ์ตึงเครียดอย่างต่อเนื่อง และมีแนวโน้มที่จะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ อย่างว่าแหละครับท่านผู้ชมครับ ปัญหาของเงินสีเทาที่ไม่ยอมหมดสิ้นสักทียังคงถูกใช้ในการจัดซื้อกระสุน และอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัย มาสนับสนุนให้กับทางฝั่งของกัมพูชาทำให้การปะทะยังคงยืดเยื้อและรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งนี่คือความท้าทายที่เราต้องเผชิญในการรักษาความสงบเรียบร้อยตามแนวชายแดน และต้องทำลายวงจรของเงินสีเทาที่คอยหล่อเลี้ยงอาชญากรรมเหล่านี้ ล่าสุด ศูนย์ปฏิบัติการของกองทัพภาคที่ สอง ได้ออกมาสรุปสถานการณ์อย่างเป็นทางการ กับเหตุการณ์ปะทะกันตามแนวชายแดนประจำวันที่ สิบแปด ธันวาคม ปี สองพัน
ห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสอง นาฬิกา รายงานนี้มีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะเป็นการยืนยันข้อมูลจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ และเผยให้เห็นถึงความจริงในแนวรบ ตลอดจนยุทธวิธีที่ทั้งสองฝ่ายนำมาใช้ ซึ่งจะช่วยให้เราเข้าใจสถานการณ์ได้ดียิ่งขึ้น ไปฟังรายงานฉบับเต็มกันครับ ที่จะพาเราไปสัมผัสบรรยากาศในแนวหน้าอย่างละเอียด เรียนพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่าน ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ สอง ขอสรุปสถานการณ์การรบปะทะตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ประจำวันที่ สิบแปด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสอง นาฬิกา ในแต่ละพื้นที่ เพื่อกรุณาทราบดังนี้ การรายงานนี้มุ่งเน้นความโปร่งใสและข้อเท็จจริง เพื่อให้สาธารณชนรับทราบถึงสถานการณ์ที่แท้จริง และสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ของทหารหาญของเรา พื้นที่ช่องอานนท์ม้า ฝ่ายเราได้ปฏิบัติการเชิงรุกตามแผนที่วางไว้ด้วยความแม่นยำและเด็ดขาด ซึ่งเป็นการโจมตีแบบไม่ให้ตั้งตัว ฝ่ายกัมพูชาไม่สามารถต้านทานการโจมตีอันรุนแรงและรวดเร็วได้ และได้ละทิ้งพื้นที่ไปในที่สุด ปัจจุบันฝ่ายเรากำลังดำเนินการเสริมสร้างความมั่นคงและจัดระเบียบพื้นที่ใหม่ ณ บริเวณขอบหน้าผา ซึ่งเป็นชัยชนะทางยุทธวิธีที่สำคัญยิ่ง ที่แสดงให้เห็นถึงขีดความสามารถในการรบของกองทัพไทย และการวางแผนที่ยอดเยี่ยม พื้นที่โดนตรวน สำแตร สัตตโสม พนมประสิทธิโส และช่องตาเท่า ในพื้นที่เหล่านี้ ฝ่ายกัมพูชายังคงใช้เครื่องยิงลูกระเบิดและปืนใหญ่ขนาดต่างๆ อย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวัน ซึ่งรวมถึงปืนใหญ่แบบฮาวิตเซอร์ และเครื่องยิงลูกระเบิดขนาด แปดสิบสอง มม เช่นในพื้นที่จังหวัด พลเรือเอกธาดาวุฒิ ทาพิทักษ์กุล ในพื้นที่จังหวัดที่อยู่ริมทะเลทั้งหมดทางด้านอ่าวไทย สิบสอง ไมล์ทะเล ประกาศเขตออกไปอีก สิบสอง ไมล์ทะเลครับ เขาเรียกพื้นที่ควบคุมที่กระทรวงกลาโหมประกาศ ซึ่งเป็นการขยายอาณาเขตการเฝ้าระวังและการควบคุม นักข่าว ทะเลอาณาเขต
อ่า ใช่ สิบสอง ไมล์ สิบสอง ไมล์จากเส้นฐาน ก็คือเอาที่ง่ายๆ จากชายฝั่งก็คือเอ่อทะเลอาณาเขต ทะเลอาณาเขตซึ่งเป็นขอบเขตอำนาจอธิปไตยของเราตามกฎหมายระหว่างประเทศ อันนี้นี่เพื่อให้เราปฏิบัติงานครอบคลุมพื้นที่ แล้วก็สกัดเรื่องพวกน้ำมันที่เป็นเรือของไทย ที่เป็นเรือของไทย เรือของไทยที่เอ่อเอาอาวุธยุทธวิธีลงเรือ แล้วจะไปที่กัมพูชา เราจะสกัดไม่ให้ไม่ให้มีการส่งเอ่อของที่มีความจำเป็น แล้วทำให้กัมพูชาเขามีขีดความสามารถทางทหารอย่างต่อเนื่องเนี่ย เราจะปัดตรงนี้ตั้งแต่ตั้งแต่เขตท่าเรือ แล้วก็จนถึงในทะเลอาณาเขต สิบสอง ไมล์ ซึ่งเป็นการปิดกั้นเส้นทางการสนับสนุนอย่างเด็ดขาด มีมีกรอบเวลามันไหมคะ จนกว่าพร้อมถึงเมื่อไหร่ จนถึงเมื่อไหร่อะไรอย่างนี้ อ่า ตอนนี้ยังไม่กำหนดครับ แต่คิดว่าก็อยู่ในกรอบเวลาที่เหมาะสม อาจจะไม่ทำให้ถ้าอยู่ในภาวะปกติเนี่ย ก็จะไม่ทำให้ผู้ประกอบการเดือดร้อน จะทำด้วยความเหมาะสมครับ โดยคำนึงถึงผลกระทบต่อภาคส่วนต่างๆ นี่แหละครับ ท่านผู้ชมครับ การขยายเขตควบคุมทางทะเลถึง สิบสอง ไมล์ เป็นการแสดงออกถึงความมุ่งมั่นของกองทัพเรือไทย ในการสกัดกั้นการลำเลียงยุทโธปกรณ์ และสิ่งของจำเป็นที่อาจไปเสริมสร้างศักยภาพทางทหารให้กับฝ่ายกัมพูชา
นี่คือมาตรการเชิงรุกที่สำคัญ ที่จะช่วยลดทอนขีดความสามารถในการสู้รบของอีกฝ่ายได้อย่างมีนัยสำคัญ ซึ่งจะส่งผลดีต่อสถานการณ์โดยรวมบนบกด้วยทำให้ภารกิจของทหารราบง่ายขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งการควบคุมสินค้าที่เรียกว่า สินค้ายุทธวิธี ซึ่งรวมถึงเชื้อเพลิง น้ำมัน อะไหล่ อุปกรณ์สื่อสาร หรืออุปกรณ์อื่น ๆ ที่อาจถูกนำไปใช้ในการสนับสนุนปฏิบัติการทางทหาร การสกัดกั้นตั้งแต่ในเขตท่าเรือไปจนถึงในทะเลอาณาเขต จะทำให้ฝ่ายกัมพูชาขาดแคลนทรัพยากรที่จำเป็นอย่างยิ่งในการทำสงคราม ซึ่งจะเป็นการบีบให้พวกเขาต้องยุติการโจมตีในที่สุด การประกาศพื้นที่ควบคุมเพิ่มเติมในจังหวัดชายทะเลทั้งหมดทางด้านอ่าวไทย แสดงให้เห็นถึงขอบเขตที่กว้างขวางของมาตรการนี้ ไม่ใช่แค่เฉพาะในพื้นที่ปะทะ แต่ครอบคลุมเส้นทางลำเลียงทั้งหมด ซึ่งเป็นการปิดประตูการสนับสนุนจากทุกทิศทาง โดยคำนึงถึงความเหมาะสม เพื่อไม่ให้ผู้ประกอบการที่สุจริตต้องเดือดร้อน และยังคงสามารถดำเนินธุรกิจได้ตามปกติ ซึ่งเป็นการทำงานที่รอบคอบและเป็นมืออาชีพ สรุปแล้ว สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาในตอนนี้ ไม่ใช่การปะทะกันเฉพาะจุด แต่เป็นการต่อสู้ที่ซับซ้อนหลายมิติ ทั้งทางบก ทางทะเล และในเชิงข้อมูลข่าวสาร และยังเชื่อมโยงกับปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติระดับโลก ที่นานาชาติกำลังให้ความสนใจอย่างใกล้ชิด และให้การสนับสนุนอย่างไม่เป็นทางการ กองทัพไทยกำลังปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ ไม่ใช่แค่ปกป้องอธิปไตยของชาติ แต่ยังเป็นส่วนหนึ่งในการพิทักษ์สันติภาพและความยุติธรรมของโลก จากเงื้อมือของเครือข่ายทุนสีเทา และอาชญากรสแกมเมอร์ที่ไร้ความปราณี ซึ่งเป็นภัยคุกคามที่บ่อนทำลายความมั่นคง และความสงบสุขของสังคมโลกอย่างร้ายแรง อี พี นี้ผมได้นำข่าวสารและบทวิเคราะห์เชิงลึกมาบอกกล่าวกันแต่เพียงเท่านี้ หวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านจะได้รับความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นอย่างถ่องแท้และครบถ้วนทุกมิติ และสามารถนำข้อมูลเหล่านี้ไปประกอบการพิจารณาถึงเหตุการณ์ที่กำลังดำเนินไปในภูมิภาคและในโลก ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังกันจนจบคลิปนี้ และอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรา และที่สำคัญขอขอบคุณคุณวาสนานานุ่วม นักข่าวอาวุโสฝ่ายการทหารสำหรับการรายงานข่าวที่ทันท่วงที และเป็นประโยชน์อย่างยิ่งเสมอมา ที่ทำให้เราได้รับทราบข้อมูลที่สำคัญและเป็นข้อเท็จจริงสำหรับ อี พี นี้ผมขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในโอกาสหน้า กับการวิเคราะห์ข่าวสารสถานการณ์โลกที่เข้มข้นและเจาะลึกยิ่งกว่าเดิม สวัสดีครับ และขอให้ทุกท่านปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวงในโลกที่เต็มไปด้วยความผันผวนนี้